มีเรื่องเล่าหนึ่งครับ เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีความกตัญญูและเมตตาแบบสุดหัวใจเลย เรื่องของเขาเนี่ยถูกเล่าต่อๆกันมาเป็นพันปี และนี่คือตำนานของสุวรรณสาม เคยลองคิดกันเล่นๆไหมครับว่าถ้าเกิดวันหนึ่งหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบ มันดันขัดแย้งกับความกตัญญูต่อพ่อแม่ เราจะเลือกทางไหนกัน คำถามนี้เลยครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ที่มาของเรื่องนี้นี่ไม่ใช่แค่นิทานที่แต่งขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านทรงเล่าด้วยพระองค์เองเลย เพื่อจะไขข้อข้องใจให้กับพระภิกษุรูปหนึ่ง เรื่องมันเริ่มจากพระรูปหนึ่งครับ ท่านบวชเรียนมาแบบตั้งใจมากๆเลยนะ สิบสอง ปีเต็มๆ แล้ววันหนึ่งก็ได้ข่าวว่า พ่อแม่ที่บ้านกำลังลำบากมาก ยากจนข้นแค้น ตอนนั้นใจท่านคงสั่นไหวอย่างหนักเลย ระหว่างการปฏิบัติธรรมในผ้าเหลืองกับนาทีลูกที่ก็ทิ้งไม่ได้เหมือนกัน ท่านก็เลยตัดสินใจ คือท่านก็ยังรักในผ้าเหลืองนะ ไม่สึก แต่เลือกที่จะเอาอาหารที่บิณฑบาตมาได้เนี่ย ไปให้พ่อแม่ก่อนทุกวันเลย เหลือจากนั้นเท่าไหร่ท่านก็ฉันเท่านั้น จนร่างกายซูบผอมไปหมด แต่แทนที่คนจะชื่นชมนะครับ กลับถูกพระรูปอื่นมองว่าทำไม่ถูก ท่านก็เลยทุกข์ใจมากจนต้องไปทูลถามพระพุทธเจ้า แต่พอไปทูลถามพระพุทธเจ้า โอ้โหคำตอบที่ได้กลับมานี่คือ เหนือความคาดหมายมากครับ พระองค์ไม่ตำหนิเลยแม้แต่น้อย แต่กลับตรัสชมเชยว่า ดีแล้วล่ะ เป็นการกระทำที่ประเสริฐมาก และพระองค์ก็บอกว่าเราเองก็เคยทำแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็ทรงเล่านิทานชาดกเรื่องหนึ่งให้ฟัง นั่นก็คือเรื่องราวของสุวรรณสาม เอาละครับ ทีนี้เรามาฟังเรื่องราวของสุวรรณสามกันแบบเต็มๆเลยดีกว่า ว่าชีวิตของเด็กหนุ่มคนนี้มันเป็นมายังไง คือพ่อกับแม่ของสุวรรณสามเนี่ยเขามี story ที่ไม่ธรรมดาเลยนะ แบบว่าถูกจับแต่งงานกันตั้งแต่ยังวัยรุ่น อายุแค่ สิบหก เอง ทั้งๆที่ใจของทั้งคู่เนี่ยไม่ได้อยากใช้ชีวิตทางโลกเลย สุดท้ายก็เลยชวนกันไปบวชเป็นฤาษีในป่าหิมพานต์จนกระทั่งท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์เนี่ยครับ ได้มาบอกว่าน่าจะมีลูกเอาไว้ดูแลตอนแก่เฒ่านะ และแล้วเด็กชายคนหนึ่งก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาครับ ผิวของเขาเป็นสีทองอร่ามเลยนะ เลยได้ชื่อว่าสุวรรณสาม แต่ชีวิตที่สงบสุขแบบนี้มันก็อยู่ได้ไม่นานครับ เพราะโชคชะตากำลังจะโยนบททดสอบที่หนักที่สุดเข้ามาในชีวิตของครอบครัวนี้ และเป็นบททดสอบที่สุวรรณสามต้องรับไว้คนเดียว แล้ววันหนึ่งครับ เรื่องไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้น พ่อกับแม่ท่านไปหลบฝนอยู่ใกล้ๆจอมปลวก แล้วก็มีงูเห่าตัวหนึ่งพ่นพิษออกมา แค่ละอองพิษโดนตานะครับ ตาของทั้งสองท่านบอดสนิททันที จากวินาทีนั้นเองครับ ภาระทั้งหมดก็ตกมาอยู่บนบ่าของสุวรรณสาม เด็กหนุ่มตัวเล็กๆคนนี้ นับจากวันนั้นเป็นต้นมา สุวรรณสามก็กลายเป็นทุกอย่างของพ่อกับแม่จริง ๆ ครับ เป็นดวงตาให้ท่าน เป็นมือเป็นเท้าที่คอยหาอาหาร หาผลไม้ ตักน้ำทำทุกอย่างด้วยความรักความเอาใจใส่ แบบไม่เคยบ่น ไม่เคยเหนื่อย ไม่เคยท้อเลยแม้แต่วันเดียว แล้วเรื่องราวก็เดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด จุดที่โชคชะตาพาใครบางคนเข้ามาในเรื่องนี้ วันนั้นพระเจ้าปิยยักษ์แห่งเมืองพาราณสีเนี่ยท่านกำลังออกล่าสัตว์อยู่ แล้วก็ได้ไปเห็นภาพที่มันน่าทึ่งมาก เป็นภาพเด็กหนุ่มคนหนึ่งผิวสีทองเลยนะกำลังตักน้ำอยู่ริมแม่น้ำที่พีคคือรอบๆตัวเนี่ยมีแต่สัตว์ป่าเต็มไปหมดเลย และทุกตัวเชื่องมาก เหมือนเป็นเพื่อนกันหมด พระราชาเห็นแล้วก็ทึ่งมาก คิดในใจว่านั่นมันคน เทวดา หรือว่าพญานาคกันแน่ ด้วยความสงสัยปนกับความอยากรู้อยากลองของพรานป่า พระองค์ก็เลยตัดสินใจทำอะไรที่มันเลวร้ายมากๆอ่ะ คือเพื่อจะทดสอบให้รู้ว่าเอกที่เห็นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ท่านก็เลยง้างธนูขึ้นแล้วก็ยิงลูกศรอาบยาพิษออกไป พุ่งตรงไปที่ร่างของสุวรรณสาม ลูกศรปักเข้าที่ร่างของสุวรรณสามเต็มๆครับ เลือดไหลออกมา แต่แทนที่เด็กหนุ่มคนนี้จะร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดนะ เปล่าเลย เขากลับถามออกไปนิ่งๆ ด้วยเสียงแผ่วๆว่า เนื้อของข้าพเจ้าก็กินไม่ได้ หนังก็เอาไปทำอะไรไม่ได้ แล้วท่านยิงข้าพเจ้าทำไม คือพระราชานี่ตกใจมากนะทำอะไรไม่ถูก แต่ด้วยความที่เป็นกษัตริย์ไง ก็เลยโกหกไปก่อนเลยว่า โกรธที่มาทำให้สัตว์หนี แต่สุวรรณสามตอบกลับไปด้วยความจริงล้วนๆเลยว่า ไม่จริงเลย สัตว์ป่าที่นี่เป็นเพื่อนกับข้าพเจ้ามาตลอด ไม่เคยมีตัวไหนกลัวข้าพเจ้าเลย โอ้โห มันคือความแตกต่างกันสุดขั้วเลยนะครับ ระหว่างใจที่โกหกเพื่อรักษาหน้าตัวเอง กับใจที่บริสุทธิ์ที่พูดแต่ความจริง และนี่ครับคือช่วงเวลาที่มันสะเทือนใจที่สุดของเรื่องนี้เลย ในวินาทีที่พิษกำลังแล่นไปทั่วร่าง ลมหายใจกำลังจะหมดลง สิ่งสุดท้ายที่สุวรรณสามคิดถึงอ่ะ ไม่ใช่ความเจ็บปวดของตัวเองเลยนะ แต่เป็นคำถามที่ว่า แล้วพ่อกับแม่เราล่ะ ใครจะดูแลท่านต่อ โอ้โห สุดยอดจริง พระราชานี่สำนึกผิดแบบสุดๆเลย รีบวิ่งไปหาพ่อแม่ของสุวรรณสาม แล้วสารภาพทุกอย่าง พอได้ฟังเท่านั้นแหละครับ ผู้เป็นแม่ก็เลยตั้งจิตอธิษฐาน อ้างเอาความดีความกตัญญูทั้งหมดที่ลูกชายทำมาตลอดชีวิตเป็นที่ตั้ง แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นจริง ๆ ครับ พิษร้ายสลายไปหมด สุวรรณสามฟื้นคืนชีพ ไม่ใช่แค่นั้นนะ ดวงตาของพ่อกับแม่ที่บอดมานาน ก็กลับมามองเห็นได้อีกครั้ง เห็นไหมครับว่าเรื่องราวมันไม่ได้จบแค่ตรงนั้น แต่มันยังให้บทเรียนที่ลึกซึ้งมากๆกับพวกเราด้วย หัวใจหลักของเรื่องทั้งหมดเลยนะ มันสรุปได้ด้วยคำคำนี้ครับ กตัญญูกตเวที ซึ่งมันไม่ใช่แค่การรู้ว่าใครมีบุญคุณนะครับ แต่มันคือการลงมือทำเพื่อตอบแทนบุญคุณนั้นด้วย เหมือนที่สุวรรณสามทำให้ดูเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุด ในเรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยมันสอนเราได้หลายอย่างมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎแห่งกรรมทำดีย่อมได้ดี เรื่องพลังของสัจจะหรือความจริงที่แม้แต่ยาพิษก็ทำอะไรไม่ได้ พลังของความเมตตาที่ทำให้สัตว์ป่ารักเราเหมือนเพื่อน และแน่นอน พลังของความกตัญญูที่เป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของคนดีเลย แล้วดูสิครับพลังความดีของเด็กคนเดียวนะ มันไม่ได้จบแค่ในป่านะ มันเปลี่ยนพระราชาได้ทั้งคนเลย จากนายพรานใจเหี้ยมกลายเป็นกษัตริย์ที่ปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรม นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าแรงกระเพื่อมของความดีมันยิ่งใหญ่จริง ๆ พอฟังมาถึงตรงนี้ผมว่ามันก็มีคำถามหนึ่งที่น่าคิดตามนะ คือเราอาจจะไม่ต้องเจอเรื่องราวดราม่าขนาดนี้หรอก แต่ในชีวิตธรรมดาธรรมดาของเราทุกวันเนี่ย มันพอจะมีความดีอะไรเล็ก ๆ น้อยๆบ้างไหมที่เราพอจะทำได้เพื่อตอบแทนคนที่รักเรา และดูแลเรามา ถ้าเรื่องราวของสุวรรณสามในวันนี้มันสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้ ก็อยากจะชวนให้มาช่วยกันส่งต่อคุณค่าดีๆ แบบนี้กันครับ แค่กดแชร์ กดไลค์ หรือถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือกดติดตามกด subscribe ช่องของเราไว้นะครับ เพื่อให้เรื่องราวดีๆ แบบนี้ยังคงถูกเล่าขานต่อไปเรื่อยๆ ครับ